สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหาการตายร่นของการติดตาฝรั่งนะครับ อันนี้จะเป็นฝรั่งแดงอโยธยาเบอร์สามนะครับนะครับ เนี่ย พอเราติดตาเสร็จแล้วติดแล้วเนี่ยมันจะเกิดปัญหาอย่างนี้ครับเนี่ย มันจะตายร่นลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย ก็จะใช้วิธีเอากิ่งของต้นแม่นะครับ ไปทาบ ทาบกับกิ่งแดงอโยธยา การเจริญเติบโตก็จะดีขึ้นนะครับเนี่ย สังเกตที่ยอด ยอดก็จะบวมขึ้น อวบขึ้นใหญ่ขึ้นกำลังส่งก็จะดีกว่า ก็จะแก้ปัญหาการตายร่นได้ดีนะครับ ก่อนหน้านี้ พยายามแก้หลายๆวิธีมันไม่หายครับ มันก็คอยพอติดแล้วมันก็คอยตายแห้งลงตายลงมาเรื่อยๆ เนี่ยก็จะใช้วิธีนี้นะครับเนี่ย เนี่ย ทาบเลย ก็เอาเอากิ่ง กิ่งต้นตอต้นตอนี้จะเป็นหงเป่าสือนะครับเนี่ย เนี่ยก็เนี่ยก็ทาบเข้าไปเลย อันนี้เพิ่งทาบได้ประมาณสักสองอาทิตย์ครับเนี่ย ผลการเจริญเติบโตก็เจริญเติบโตได้ดี เนี่ยวันนี้ก็จะมีสาระดีๆมาแนะนำก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีนี้ใช้ได้ กับฝรั่งหรือว่ากับไม้ตัวอื่นก็ได้นะครับเนี่ย ก็แก้ปัญหาการตายร่นได้ดี ถ้าใครติดตาติดติดติดแล้วมันมีปัญหาตายร่นก็ แนะนำครับลองใช้วิธีนี้นี้ดูครับผม สาระดีๆเล็กๆน้อยๆมาฝากกันครับ จากสวนบ้านผมกาฬสินธุ์ครับเนี่ยก็จะประมาณนี้ นะครับ นะครับ พวกที่กิ่งพวกนี้ออกมาเราก็ รีออก ที่ตามันออก ก็จะมาส่งยอดนี้ครับอันนี้ก็ ตัดไปเสียบหลายรอบแล้วครับ ลองดูนะครับใครติดตาติดแล้วมีปัญหาการตายร่นก็ ใช้วิธีนี้ครับ อืม ไม่ว่าจะติดตาหงจ้วนหรือว่า พันธุ์อื่นๆ ก็ใช้วิธีนี้ได้ครับ แก้ปัญหาการตายร่น นะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ